ผิวเนียนๆไม่มีขนนี่เป็น taste ใครบ้างไหมครับ taste ใครไหมไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆคือส่วนตัวชอบให้ตัวเองผิวเนียนๆไม่มีขนครับพอไม่มีขนรู้สึกว่าผิวมันดู clean สะอาดแล้วก็ดูใสขึ้นด้วย คือขี้เกียจเข้าคลินิกแล้วขอทำเองที่บ้านละกันครับเป็นเลเซอร์ ไอ พี แอล ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านสายคลินิกรู้ดีครับ
บ้าน
ไอ พี แอล คือตัวช่วยกำจัดขนตัวนี้ไม่เจ็บนะครับเพราะว่าหัวเขาเป็นหัวแบบสามารถปรับความเย็นใครกลัวเจ็บบอกเลยครับว่าชิลกดปุ่มให้ขึ้นสัญลักษณ์น้ำแข็งแบบนี้ก่อนนะครับค่อยเครื่องนี้ทำเองได้ไม่อันตรายนะครับเริ่มทำเราไปโกนหนวดโกนขนที่ไม่ต้องการแล้วก็มาปรับระดับความแรงตามที่ต้องการไม่อยากให้มีขนตรงไหนก็กดยิงไปเลยยอมรับครับว่าเป็นคนที่ขนเยอะมากๆเลเซอร์ที่คลินิกกี่รอบก็ยังไม่หายสักทีนี้มันขึ้นมาเป็นเส้นแบบอ่อนๆก็เลยหาวิธี
ได้ ยิง ก่อน ก่อน การ ครับ เล ตอน
home use เองที่บ้านแบบนี้แหละครับใครที่ขี้เกียจเข้าคลินิกแล้วอย่าท้อใจและกลับไปโกนขนตัวเองเด็ดขาดอย่างน้อยให้มีตัวเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะครับที่คอยช่วยกำจัดขนขนที่ขึ้นใหม่จะได้ค่อยๆอ่อนค่อยๆบางไปเรื่อยๆใครที่ไม่เคยเข้าคลินิกเลยอยากเริ่มที่ตัวนี้ทำไปเรื่อยๆเห็นผลว่าขนจะบางและอ่อนลงแน่นอนนี้เป็นตัวพาลิน
นะครับ หรือ นี้ ตัวนี้
ไอ พี แอล Laser แม้ต้องได้กล่องได้ของแบบนี้นะกดที่ตะกร้าได้เลยอย่าไปโดนของปลอมเด็ดขาด
ของแท้ครับ ครับ